สิ่งนี้นะครับผม เขาเรียกว่าพระงั่งเศียรโล้นะครับ เป็นเครื่องราง หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นของที่ว่าเมตตามหานิยมนะครับ เป็นมหาช่วยให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ และลูกค้าติดสาวรักสาวหลงนะครับเนี่ยสิ่งนี้นะครับ ด้านล่าง จะเป็นดินนะครับเป็นดินที่ว่า เหมือนกับขุนแผนบ้านกลางนะครับดินแบบนี้ นะครับเพราะพระองค์นี้สร้างมาในสมัยยุคนั้นแหละครับยุคขุนแผนบ้านกลางนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดินเขาจะเหมือนกันเดี๋ยวขยายให้ดู เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะดินบ้านกลางที่สร้าง ขุนแผนบ้านกลางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราดูดินนี้เป็นตัวอย่างนะครับ และที่ไปเจอขุนแผนบ้านกลางเราก็จะรู้ว่าโอ้ดินขุนแผนบ้านกลางคือดินมีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้นะ งั่งเศียรโล้นเนี่ย องค์นี้นะเขาเรียกว่าเนื้อสำริดนะครับ วันนี้ พบกับสมจิตสมประเสริฐนะครับร่วมศึกษาไปด้วยกันกับ พระงั่ง สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ พระงั่งเนี่ย พระงั่งรุ่นนี้เนี่ยสร้างมาไม่ห่างจากขุนแผนบ้านกลางอย่างแน่นอนดูดินก็รู้แล้วครับเนี่ยดินของขุนแผนบ้านกลางดินลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับชื่อเป็นเม็ดเม็ดเม็ด มีกรวด ใสๆขาวๆอยู่ข้างในบ้านกลางก็เช่นกันนะครับ องค์นี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ ก็สำริดก็คือ จะออกสี ดำๆแดงๆนะครับ พอเวลาเราล้างไปก็จะเป็นออกสีแดงๆเหมือนกับเหมือนนาคนะครับ คือ จริงๆแล้วสำริดเงินก็จะออกสีดำๆสำริดองค์นี้เป็นสำริดทองเหลืองนะครับสำริดทองก็จะออกเป็นสีแบบนี้แหละครับ จะมีความเก่าเป็นอย่างมากเลยพระองค์นี้คือเป็นพระที่เขาสร้างมายุคก่อนๆนะครับ ก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ด้านเมตตามหานิยม นะครับและก็ ค้าขายเจริญร่ำรวยนะครับ <coughs> สาวๆเห็น หรือลูกค้าเห็นก็ชอบรักและหลง เขานิยมใช้กันนะครับบางทีคนโบราณนะครับ พระงั่งเนี่ยเขาจะใช้สายสิญจน์ใช้มหาเวทในการ สวด ปิดผนึกไว้อย่าให้งั่งหนีไปไหนมาไหนได้นะครับเพราะว่างั่งเนี่ยสามารถหนีไปได้ถ้างั่งหนีไปเขาบอกว่าก็จะเหลือแค่ โลหะเฉยๆแบบนี้นะครับแต่ เราไม่ทราบหรอกนั้นเป็นเรื่องของคนโบราณก็พูดกันเนาะอันนี้เราก็พูดตามเขาไปนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้สายสิญจน์พันไว้นะครับก็เพราะว่าเราไม่มีวิชาอาคมอะไรกำกับเนาะก็อาศัยว่าห้อยเอวให้ช่วยทำมาค้าขายแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ด้านเมตตามหานิยมเท่านั้นนะครับแต่เราไม่ทราบว่า สิ่งลี้ลับยังไงผมไม่รู้หรอกนะครับ แต่รู้ว่าพระองค์นี้คือพระโบราณพระเก่าอย่างแน่นอน งั่งเศียรโล้นครับ สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นนะครับ ขอบคุณแฟนๆและเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ